สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวอุบลนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสี่เส้นนะคะ นี่นะเราจะพับริบบิ้นเข้ามานะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะลบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะมือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้แบบนี้นะคะต่อมานะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดนะคะทิ้งลงค่ะเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ นะคะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะต่อมาเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะทิ้งลงช่องนี้ค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ รวบเข้ามาแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะนับหนึ่ง สอง สามนะพาดข้ามสามเส้นไป นี่ค่ะ นะคะจับพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นมานี่ค่ะ พาดข้ามสามเส้นมา พาดข้ามสามเส้นนะคะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะเอาเส้นนี้ค่ะนี่นะคะจับพัดมาแบบนี้ สอดเข้ามารูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะดึงเข้ามาแบบนี้ ให้กระชับแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สามนี้นะคะสอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วได้แบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะสีขาวนี่นะ ความยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นนะ จับสอดขึ้นไปเลยค่ะนะคะ สอดขึ้นไปนะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปให้ครบทั้งแปดเส้นแบบนี้นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะเปิดริบบิ้นออกมา จับมาหนึ่งเส้นนะคะพับมาด้านหลังนะ หนึ่งครั้งแบบนี้ตัดมุมด้วยนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายค่ะพับมาด้านหลังนะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้กลีบแบบนี้แล้วนะเราสอดเรียบร้อยนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บค่ะสอดลอดสามเส้นกลับไปสอดลอดเก็บไปนะคะสอดไปเก็บแบบนี้ บนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะคะนะสอดไปแบบนี้นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะพลิกกลับมาด้านนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวยี่สิบเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่ค่ะ สอดขึ้นไป นะคะ สอดขึ้นไปเลยนะคะให้เสมอกันแบบนี้ สอดขึ้นไปทุกเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ดูนะคะดูปลายริบบิ้นนะให้เสมอกันนะคะ ดูปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะ พอเราสอดเสร็จครบแบบนี้ดูปลายริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้นะ เราก็เปิดเส้นออกมา นี่ค่ะ เปิดออกมาแบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะทั้งคู่นะคะทั้งสองเส้นนะสอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะ ใช้นิ้วชี้ดันไว้แบบนี้นะคะเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะดึงมาแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะพับกลับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ สอดเสร็จแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเปิดเส้นนี้ออก จากริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ บิดโค้งลงมาแบบนี้นะ นะคะ โค้งลงมาแล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพับมาด้านนี้ บิดเป็นกรวยแบบนี้ สอดลงไปรูเดิมค่ะ นี่นะคะเห็นนะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะบิดโค้งลงมานะสอดเข้าไป ในรูนี้ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับทั้งคู่นะคะทั้งสองเส้นนี้นะพับนะคะสอดกลับขึ้นด้านบนนะ นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะต่อมานะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสี่สิบเซนติเมตรที่เราตัดเตรียมไว้นี่ค่ะ นะคะสอดขึ้นไป นี่ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ จับพับมาแบบนี้ค่ะนี่นะคะ พับดึงลงมาแบบนี้เลยนะง่ายๆนะคะสอดลงมา ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้ พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะคะขึ้นไป แบบนี้ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยสอดขึ้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้กลับขึ้นไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นะคะ ดอกบัวอุบลของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ